ตอนนี้เราอยู่ร้านลาบเจ้เพ็ญ น้ำปลา เพิ่นสิคนแจ่วให้นำครับ
แจ่วขมๆไป
ใบบักเขือ หลังจากที่เราเกลือใส่จานครับแจ่วขมครับที่เพิ่นให้มาโอ้พริกกระเทียมเกลือผักอีเลิศครับ พิเศษมื้อนี้ครับนี่ สมุนไพรไทยครับ สวัสดีครับอีสานบ้านหนองฮีครับ ตอนนี้เราอยู่ลาบร้านลาบเจ้เพ็ญครับ สิเที่ยงแล้วครับไปเบิ่งกันว่าเจ้เพ็ญมันขายลาบมีหยังแน่ครับ มื้อนี้ครับเราอยู่ร้านลาบเจ้เพ็ญครับนี่มาเบิ่งครับ โอ้ดีครับ ร้านลาบเจ้เพ็ญอยู่ไสน้อครับเนี่ย
ตีแยกหมู่สิบจ้า
โอ้ขายหยังแน่ครับเนี่ย
เส้นทางไป ขายมีลาบ มีต้ม มีย่างปลาดุก มีปิ้งไก่ มีหมูปิ้ง มีส้มงัว
อืมที่เด็ดนะครับนี่อยู่ลาบงัวมื้อนี้เรามาสั่งลาบฟักบุญๆครับ
<laughs>
ขมๆ ขายยังไงครับนี่ปกตินี่ขายซุมื้อบ่
ขายซุมื้อจ้า
โอ้นี่ครับ
ขายทุกวัน
พอสั่งแล้วเราก็หั่นใหม่ๆจังซี่ครับนี่ นี่พริก กระเทียม
เนื้อใหม่ๆสดๆ
ฟักยังซี่เป็นบ่ครับเนี่ยต้องเพิ่นต้องฟักเอาครับ
จ้า
พิกัดเส้นทางไปหม่องขวาว
ก่อนถึงการไฟฟ้า
อ๋อก่อนฮอดการไฟฟ้าครับ นะครับมาเบิ่งข้าวคั่วที่คั่วไว้ครับเนี่ย
ข้าวคั่วก็คั่วใหม่ๆเลย คั่วทุกวัน
นี่ครับ หม้อต้มครับ
ต้มก็หมดแล้ว <laughs> ต้มก็หมดแล้วมื้อนี้
ต้มน้ำ
<laughs>
ขายตั้งแต่จะม่วงฮอดจะม่วงครับเนี่ย
เริ่มตั้งแต่หกโมงเช้าค่ะ
โอ้ขายตั้งแต่เช้าเลยครับเนี่ย
ถึงบ่ายสามโมง
จนฮอดบ่ายสามครับนี่ฟักแล้วครับ เดี๋ยวก็ใส่หม้อครับใส่หม้อคน นี่สูตรเด็ดเคล็ดลับ
<laughs> มีนักข่าว มีนักข่าวมานี่แล้วเด้มื้อนี้
พริกป่นครับนี่พริกป่น
ใส่ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วครับ น้ำปลา ดีครับดี อืม
เดี๋ยวเด้อ จะเข้ากล้องบ่น้ำแข็ง
แล้วก็ใส่ผักครับ
<laughs> จะเข้ากล้องนะแม่ค้าลาบบ่
ก็ใส่เลียดครับบัดนี้ เบิ่งมาเบิ่งคนแล้วโอ้คุณ
ฝากด้วยน้ำแข็งเอ้ย อย่าฝากหายเด้อเต่าแก่เทั้งรถก็ได้ <laughs>
ปรุงได้ก็ตักใส่ถุงครับ
เสร็จแล้ว
ถุงจะบาทครับ
ถุงละห้าสิบค่ะ
ห้าสิบบาทครับโอ
ห้าสิบบาท
้นี่ จ่ายตังค์มันกว้างครับนี่
ห้าสิบบาทขายตัว
เนี่ย ที่เด็ดร้านนี้เพิ่นสิเฮ็ดแก้วให้ครับนี่
แก้วนะคะ
อืม
แก้วขม
แล้ว เพิ่นสิคนแก้วให้นำครับนี่
แก้วขมขม
แถมทุกทุกคนเลยแม่นบ่ครับ
จ้าแถมทุกคนทุกถุงเลย
ที่มา โอ้ให้ทุกถุงครับแก้วขมสำหรับผู้ใดมักขมเป็นพิเศษ เพิ่นคนให้ใหม่เลยครับนี่ แก้วนี่ก็ใส่เพียนะครับว่าหั่นนี่ อ๋อ ได้แล้วได้แล้ว มีกระเทียมให้ครับนี่โอ้มันใส่กระเทียมใส่พริกให้น้ำ
เทียมพริกสด
พูนครับ บ่พอครับ ได้ผักอีกได้บักเขีย
มีผักด้วย มีผักเขือมีผักโอ้ยมื้อนี้มื้อนี้บ่มีผักอันนี้เด้อบาดมีแต่
มีเขีย อืม
มีแต่ใบบักลิ้นฟ้าโหระพาไม่มีเลย
มันก็จะไปเก็บผักอย่างนี้ครับเนี่ย ผักอีเลิศ
คุณเลิศคุณเลิศโหระพาไม่มี
โอเค
เสร็จแล้วค่ะ
ได้แล้วครับ นี่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ก็ลูกค้าครับลูกค้ากับมาหลายแล้วครับย่ำสิเที่ยงแล้วครับเนี่ย นี่ครับ หลังจากที่เขาเกิดจานครับอันนี้คือลาบเจเพชรมันให้ครับ นี่มาเบิ้งแก้วขมครับที่เบิ้งให้มา มาเบิ้งส่วนของผักครับ โอ้พริกกระเทียมมะเขือผักอีเลือครับพิเศษมื้อนี้ครับนี่ สมุนไพรไทยครับ กินใส่กัน ครับอืมเดี๋ยวกินบ่เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับที่นี่